ตักบาตรนะครับ
ก็ให้โยใส่โยก็ใส่ข้าวสิให้โยใส่ลูกอม
ใส่ลูกอมเลย
ก็แค่นั้นแหละเอา9ชุด
9 ชุด
2 เม็ดพอลูก
คือ9 อัน
ใช่ครับ
แล้วก็
มัดถ้ามัดไม่ได้วางไว้ก่อน เออ
ทำยังไงดิ ทำไมก็ช่วยกันไง
ดูทำดูทำ <laughs> เขาบอกว่ามัดไม่ได้เดี๋ยวแม่มัดเองดูความมานะจริงๆเนาะ มานะว่ะพี่น้องคู่นี้ มาเตรียมของใส่บาตรกันนะคะแล้วก็มีของขายอยู่หน้าบ้านด้วยเขาช่วยขายของช่วยเตรียมของใส่บาตร
ผมต่อไป
เยอะไหม
ปล่อยครับ วางดีๆเดี๋ยวหก
มันแบบเด็ก
เอาก็โยเป็นเด็กอะ เนี่ยเร็วเนาะ ค่อยๆนะลูก2 ช้อนพอ2 ช้อนเต็มๆ
กินข้าวเยอะๆ
ได้อิ่มๆอ่ะ
อิ่มๆกับข้าวแล้วเขาไม่ต้มข้าว
เอาก็เดี๋ยวเขาไปหุงเองไงลูกอันนี้เขาเรียกว่าตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งไม่ใช่ตักบาตรหน้าบ้านที่ตักบาตรหน้าบ้านน่ะเป็นตักบาตรอาหารสุกแล้ว
ตักบาตรอาหารแห้งคือกิจกรรม
ไม่ใช่อาหารแห้งคือเขาเก็บไว้กินได้นานๆ
ประเพณี
ครับประเพณี
มันคือการทำบุญตักบาตรนั่นแหละลูก
การทำบุญ
แล้วทำไมไม่ใส่อย่างงู้นนะคะ
แล้วตรงไหนอะ
วางไว้แถวไหนก่อนเหรอ
โอนดิน
จะได้กินเยอะ
ร้อนเปล่าลูกหายร้อนแล้วไง
ไป กว้างเลยดิ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรลูก
หนูทำได้แต่ตักข้าว
เอาก็ใส่ลูกอมก็ใส่ไปติ
ก็อยู่หนูก็จะใส่เอง
เอาสลับกันดิผัดกันมั่งอันไหนโยตักข้าวยูก็ใส่ลูกอมอันไหนยูใส่ข้าวโยใส่ลูกอมใช่ไหมอันไหนโยใส่ข้าวยูก็ใส่ลูกอมไง
หนูมัดเป็น
เอา ยูก็ใส่ข้าวลูก ใส่ลูกอมไปก่อนตักข้าวก็ได้
ขอกินอันนี้ได้ไหม
ได้
นี่เราก็จะมาตักบาตรอาหารแห้งนะครับ
โยแกะติลูกมาม่าแกะน้ำนะช่วยกันใส่ถุง
ข้าวทั้งหมดเลยเหรอ
ใส่นี้
เออช่วยกันใส่ถุงลูก
ใส่ข้าวทั้งหมดเลย
ใส่ให้ครบ9ชุดลูก เออ เอา9ชุดน่ะ ใส่มาม่าใส่น้ำใส่ขนม
แล้วหนึ่งชุด
ครับ
เอาไว้เลย ที่สอง
ขนมเอาห่อเดียวพอโยหนูใส่อะไรเยอะแยะจังลูก ใส่น้ำ
ข้าวก่อนเลย ข้าวใส่ขนม
น่ากินใช่ไหม
เออเอา
ใส่ นะคะ
ได้กี่ชุดแล้วครับทุกคน
นับก่อนนะคะ1 2 3 4 5
ไม่ใส่น้ำส้มบ้างนะครับน้ำเขียวเยอะเลยใส่น้ำส้มบ้างดิ
น้ำส้ม
มาม่าใส่มาม่ารสคนละรสมั่ง
ขนม มาม่า อาม่าคนละรสเลย
คะกันไปลูก
ไปเขาก็ไปแบ่งกันกินเอง
ครบยังอ่ะกี่ชุดแล้วล่ะ
ได้1 2 3 4 5 6 7อายุเอา8 ตัว9
เออ ไกลแล้วไกลแล้ว เด็กๆกำลังขึ้นมา
ก็มีมาม่านะครับมีปาร์ตี้
ไหนดูดิ
มีน้ำแล้วก็มีข้าวที่เราห่อไว้นะครับ
โอเค ไหนวันไหนมีกี่ชุดมีกี่ชุด
มี9 ชุดนะครับ
โอเคเราจะเอาไปทำอะไรกันอ่ะ
เอาไปตักสารอาหารแห้ง
โอ้ยตักบาตร
ที่ตรงที่เดิมใช่ไหมที่เดิม
ตักบาตร ใช่ครับโอ้ยน้องฉีกใหญ่แล้วน้องฉีกไม่ออกอ๊บ
อันนี้คือของพิเศษ
โอ้
พิเศษส่วน
มีพิเศษด้วยทุกคนตายแล้ว โอเค เอาครบยังคะ ครบยังคะฝากติดตามด้วยนะคะช่องอะไรคะ
วายุ วาโยแฝด
โอ้ แปดอะไร
แสบแฟมิลี่
โอ้แปดแสบโอเคค่ะ